ผู้สินให้สัญญาณแล้วครับ ออสมัน ปั่นลูกนี้เอาฉลับตุงไปเลยครับโอ้โหเอาแล้วครับทีมเยือนนำแล้วครับโอ้ฟรีคิกของโมเมดออสมันครับลำพูนนำเลยครับ หนึ่งศูนย์
โมฮัมเหม็ดออสมานนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับเกือบหนึ่งชั่วโมงครับ
โอ
โอ้โห
้ นี่หนึ่งในลูกที่ประตูกลัวที่สุดนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวต้องดูอีกครั้งนะครับไปโดนผู้เล่นลำพูนหรือเปล่าครับโอ้ไปโดนสลิงคานะครับ
ใช่ครับ
ไปโดนบริเวณอกสลิงคานะครับ เนี่ยครับโอ้ยโดน
โอ้โดนโดนแขนด้วยซ้
โดนแขนด้วยครับแล้วบอลเปลี่ยนทางครับกิตติพันธ์แสนสุขนี่ไปอีกทางแล้วนะครับเนี่ยครับแล้วกลับมาก็ไม่ทันแล้วนะครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์
ำย้ำกลับออกมาทางซ้ายครับวิลเลมอต้าในเขตโทษนะครับวิลเลมอต้ามองข้างในเปิดเลียดลูกนี้ออสมันจับแล้วดีดโอ้โห
โอ้โห
เหนือเหนือเลยครับออสมันลูกนี้ครับ ลำพูนขึ้นนำอีกแล้วครับนาทีเจ็ดสิบแปดโมเมดออสมัน
โอ้ยิงแบบเหนือชั้นมากครับลูกนี้ครับดูครับออสมันได้บอลจากเขาแล้วครับแล้วมาที่อนันต์อนันต์ให้มาที่เรนมอต้าครับ เรนมอต้า มองหาเพื่อนแล้วเปิดกลับมาที่ออสมานจับบอลแล้วก็โอ้โหนี่ตวัดลูกนี้เท้าขวาแบบนิ่มๆเหมือนครับนี่ครับโอ้โห
แล้วทิศทิศทางนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเข้าเข้าโคน้เสาเลยครับแล้วดีด
โอ
ข้างเท้าด้านนอกเลยครับเนี่ยดูครับโอ้โห
นี่ครับโอ้โหนิ้วสับไปปิดแล้วนะครับคลาดิโอลาฟาเอลครับแต่เขา ออสมานไม่ได้ยิง ไป ฝั่งนี้นะครับไปอีกทางนึงครับโอ้โห แล้วก็พุ่งไปไม่ถึงครับกิตติพันธ์แส
ยิง